พบร่องรอย
เมจิบังอ่ะบังเกาะจากกล้องวงจรอ่ะ ว่าจะ ดูว่ามีใครเข้าออกก่อน
ตอนนี้พบร่องรอย พบร่องรอย พบร่อง
อีอย่างนี้นะคะแล้วไม่ออกพี่มานี่ตาม ไอ้ยัง
พบร่องรอยอยู่ข้างใน
โอ๊ยอุ้ยมัน
มันต้องเดินออก
พบกล้องวงจรปิดที่ไม่เหมาะสมขอความกรุณาลบออก
เอ้ยลุมเดิน โอ้ยเกือบไปแล้วน่ะ
พบร่องรอยที่
ตายละ
ยังไม่เหมาะสม ค่าได้ยัง
เกือบละเกือบโดนลุมละ อย่างเขาชอบลุมวะเขาชอบสู้
เมจีหาที่ไหนก็ได้ว่าหาที่ตั้งอ่ะ เมจี
หืม
หาที่ตั้ง
พูดอย่างกัน
มาไม่อย่างค่ะผู้หาแค่บอกว่าหาที่ตั้ง
อ่าน
พูดจริง ต้องหาที่ตั้ง